ไปไหนอะไปไหนอะเฮ้ยหายไปแล้วหายไปแล้วทำไมของแม่หายไปไหนพวกที่สมบัตินะดูแล้วไปหาพ่อเจอไหมครับพี่พ่ออยู่ไหนอะพ่อนั่งไหนอะดูหาไปพ่อนะแล้วจะหาเจอโอ้นี่ว่า น้องนางแอบกินหญ้าอยู่ตรงไหนวะใครเห็นบ้างคะพี่ ตัวเล็กมากเลยหญ้าบางนิดเลยน้องนางอยู่นี่นางอยู่นี่นางอยู่นี่เออนางยกมือโชว์เลยนางอยู่ตรงนี้โอ้ยนางเล่นซ่อนแอบกับพ่อนะนางบอกว่านางอยู่ตรงนี้นางยกมือเลยเปล่า ไปเปล่าอยากไปเที่ยวเปล่านางขอไปด้วยนะ นางอยากไปด้วยนางขึ้นรถตรงไหนดีลูก นางขึ้นตรงไหนดีอะ โอ้ถูก่อนถูก่อน สวัสดีค่ะสวัสดียามเช้าวันจันทร์นะคะสวัสดี วันพระด้วยนะคะยินดีต้อนรับทุกๆทท่านเข้าสู่ ครอบครัวน้องมินนี่นะคะ ตอนนี้เด็กน้อยตากลมโบสีฟ้าโบสีชมพูนะคะ มาแอบกินหญ้าอยู่ตรงนี้นะคะ หญ้าที่น้องกินอันนี้เป็นหญ้าอันตีนอะไรนะลุงอ้วนตีนกา หญ้าตีนกานะคะเขาจะเลิฟมากสร้อยคอก็ใหม่โบก็ใหม่สวยๆเลย ขอกินกล้วยกับคุณพ่อ นางขอได้ไหมคะ โอ้นางขอนางขอดูแก้มค่ะ โอ้ดูแก้ม ดูแก้ม <laughs> นางขอนางขอ นางขอแล้วนางขอ โอ้ย <laughs> สร้อยคอใส่ได้แล้วนะคะพี่ๆเป็นสร้อยคอเส้นใหม่นะคะ แดงชัดแจ๋วเลยนะคะแดงชัดแจ๋วเลย บรรยากาศวันนี้ค่ะพี่ๆตอนเช้าวันนี้นะคะ แดดแรงตั้งแต่เช้าเลยจ้า เอา <laughs> เออเนาะ เขาก็รักกันสองคนอีกแล้วแหละนะคะอืม อืม น้องนางขอนอนกินหญ้า หญ้านี่หญ้าธรรมชาติเลยนะคะพี่ๆหญ้านี่หญ้าธรรมชาติเลย โอ้ย สบายอกสบายใจ สบายอกสบายใจเหลือเกิน ทำไมมันดีแบบนี้อ่ะ หืม ตอบไม่ได้เลยทำไมมันดีแบบนี้อ่ะอืม โอ้ อุ้ย <laughs> ได้กินทั้งหญ้าได้กินทั้งกล้วย สบายอกสบายใจอืมเอายังไงต่อ อิ่มแล้วบ่ อิ่มแล้วไปยังไงไปเป้า เที่ยวหรอ ไปเที่ยวหรือว่าอยู่นี่
นั่งลงก่อนนั่งลงก่อน
ไปเที่ยวหรือว่าอยู่นี่
นั่งลงก่อนเลย
แต่ถ้าจะไปเที่ยวตอนนี้คือแดดแรงมากเลยนะคะเนี่ย แดดแรงมากตอนนี้นะคะ เนี่ยขนาดเจ็ดโมงกว่าๆเองนะคะพี่ๆ
นั่งลงก่อนลูกนั่งลงก่อน
แต่พี่แดดแบบโอ้นางนั่ง
นั่งลงก่อนนั่งลงก่อน
<laughs> นางนั่งเลยโอ้ยธรรมดาโลกไม่จำเขาหรอกเนาะ
นั่งลงก่อน
ดูค่ะ
นั่งลง
ธรรมดาโลกไม่จำเขาหรอกเออเอาเขานั่ง ก็เขาเห็นลูกอ้วนนั่งเขาก็นั่งด้วยเลยเนาะ
นอนลงนอนลง
โอ้ยจังแม่นเนาะ
ไปลูกนอนนี่แหละ
อืมกินยาอยู่นี่แหละสบายสบายไปเลย
มานอนลงก่อนอึ๊บอึ๊บนอนลงก่อน
สบายสบายกันด้วยกันเลยวันนี้
นอนลงก่อน
เนาะค่ะ มาแอบกินหญ้าอยู่ใต้ร่มไม้เอ้ยเนาะ
นอนลงก่อน
ดูบรรยากาศค่ะ อุ๊ย มองไม่เห็นเลยอ่ะ น้องนางของแม่อยู่ไหนอ่ะ มองไม่เห็นเลย น้องนางของคุณแม่อยู่ไหนคะ โอ้ ดูค่ะพี่ๆ <laughs> ขอกินหน่อย เอาหุ้ยขอกินหน่อยค่ะ ขอน้องนางกินหน่อย <laughs> หญ้าตีนกาหญ้าแบบนี้ที่เขาหากินได้เองอย่างเงี้ย เขาจะชอบมากเลยนะคะพี่ๆ ชอบสุดๆเลยนะคะ อันนี้ทางบ้านเราเรียกว่าหญ้าตีนกานะคะ แต่ไม่ทราบว่าแต่ละพื้นที่จะเรียกเหมือนกันไหมเนาะนะคะ นะคะ จะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะพี่ๆ นี่นะคะ จะจะจะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ ทางนี้เรียกว่าหญ้าตีนกานะคะ ทางบ้านพี่ๆเรียกว่าอะไรคอมเมนต์บอกกันได้นะคะ อุ้ย โอ้ น้องนางลูก โอ้น้องนางของแม่ เอา เอา น้องนางของแม่ ไป ไปไหนอะกลับแล้วเหรอ ไปแล้วดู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  ตรงนี้เหรอ ป้าแต่จะกลับไปหาพ่อแสนสุข ทำอะไรลูกไปทำอะไรอยู่สวนหญ้าน่ะโอ้ โอ้โห ก็นางบอกแล้วว่านางไม่ไปนางนอนลี้ภัยเลย นางหลบอยู่ตรงนี้ไม่มีใครเห็นนางหรอกเนาะพ่อเห็นเปล่าอืม
ไม่เห็นเลย
พ่อก็ไม่เห็นเห็นปะ
นางอยู่ไหนนางอยู่ไหน
ลูกนางแม่อยู่ไหนเนี่ย <laughs> ลูกนางแม่อยู่ไหนวะอยู่ตรงไหนนะ อยู่ตรงไหนวะ วายอยู่ไหนอยู่ไหนมีใครเห็นน้องนางไหมคะ หาไม่เจอเลยอ่ะ แอบอยู่ตรงไหนวะ อยู่ตรงไหนวะ น้องนางแอบกินหญ้าอยู่ตรงไหนวะใครเห็นบ้างคะพี่พี่
เจอเลยตัวเล็กเกิน
<laughs> ตัวเล็กมากเลยหญ้าบางมิดเลยหุยน้องนางอยู่นี่นางอยู่นี่นางอยู่นี่โอ้นางยกมือโชว์เลยนางอยู่ตรงนี้ โอ้โหนางเล่นซ่อนแอบกับพ่อนะคะนางบอกว่านางอยู่ตรงนี้นางยกมือเลยอ๋อนี่น้องนางอยู่ตรงนี้ โอ้ยจังแมนเนาะ <laughs> จะว่าไม่เห็นนางได้ยังไงนางอยู่ตรงนี้ เอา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  <laughs> โอ้ยกินอิ่มแล้วก็กลับบ้านกันดีกว่า พ่อจะรอแล้ว เฮ้ย หาเจอไหมอะไปไหนอะ ไปไหนอะ <laughs> เฮ้ย หายไปแล้ว หายไปแล้ว น้องนางของแม่ หายไปไหน พบรักที่สวนหม่อนนะคะ ดูนะคะว่าเขาจะหาพ่อเขาเจอไหมนะคะพี่ๆพ่ออยู่ไหนอ่ะพ่อพ่อน้องนางอยู่ไหนอ่ะดูค่ะไปตามกลิ่นพ่อนะคะแล้วจะหากันเจอไหม <laughs> โอ้นี่นี่นี่เขาหาพ่อเขาเจอหาทางออกเจอจนได้ โอ้ยเก่งมากเลยลูกสาวแม่นิกเก่งที่สุดเลยเก่งที่สุดเลย เก่งที่สุดเลยนะคะ อาบน้ำสวยๆมาเดินเล่น ที่สวนหม่อนคุณยาย <laughs> ไปไหนอ่ะ ไปไหนอ่ะ <laughs> ป่ะป่ะป่ะไปหาพ่อดีกว่าป่ะ หาพ่อหาพ่อหาพ่อน้องนางอยากไปหาพ่อพ่อแล้ว อ๋ออยากไปหาพ่อพ่อแล้วนะคะ นี่สวนหม่อนคุณยายทวดนะคะพี่ๆ
ตรงนี้มาทางนี้ลูกไม่เอามาทางนี้มาทางนี้มา
ปลูกหม่อนเลี้ยงไหมเองนะคะนี่เลยนะคะ เอา ไปทางไหนอีกแล้วเนาะ กินหญ้าตรงนี้อืม กินหญ้าสวนยายทวดตรงนี้แหละ อุ้ยดูขาตุตะเลย อันนี้เป็นไอ ต้นบวบนะคะพี่ๆของยายทวดเนี่ยค่ะ บวบน้อยๆกำลังออกกล้องไม่โฟกัสเลย นี่นะคะ อ่านู่นนู่นบวบใหญ่ออกมาแล้วค่ะ วาย น้องนางไปทางไหนก็นอนเหรอลูก น้องนางจะนอนเก่งๆแบบนี้ไม่ได้นะเนี่ย เอา <laughs> ไปทางไหนนางก็นอนสร้อยคอแดงแป๊ด โบสีชมพูกับสีฟ้าโอ้ ใครจะเทียบเคียงเป็นไม่ได้ เอา โรคขาอ่อนกำเริบเมื่อเจอย่าเหรอ แบบนี้ก็ได้เหรอลูก หืม แบบนี้ก็ได้เหรอคะคนเก่งของแม่ โอ้ยไปดีกว่า ไปดีกว่า อ่ะ เดี๋ยวน้องนางกลับบ้านแล้วน้องนี่ขอพาไปดู เอ่อ ลูกบวบนะคะคุณยายทวด นี่ ดูค่ะพี่ๆ ธรรมชาติเลยนะคะนี่ นี่ เนี่ยค่ะกำลังออกอีก เยอะเลยนะคะ เยอะเลยค่ะพี่ๆดูค่ะ ดกมากนะคะธรรมชาติเลย ไป พวกเรา กลับบ้านกันดีกว่า ไปหาพ่อโดยอัตโนมัติค่ะพี่ๆ <laughs> ไม่ต้องพาไปไม่ต้องบอกนางไปเอง พ่อกับแม่ไม่ต้องบอกอะไรเลย นางไปเอง ระวังไปถูพ่อแล้วโบหลุดเด้อ โบหลุดได้นาน <laughs> หลุดหมดแล้วนะคะ สรุป สรุปก็คือ โบขาดหมดเลย <laughs> อ่ะดูค่ะ โอ้ยจังแมนเนาะนะคะพี่ๆก็ <laughs> ความน่ารักของเด็กหญิงแป๋วแหววยามเช้าๆนี้นะคะ เออเอาถูพ่อซะหน่อย คิดถึงกันเหลือเกิน ไม่ได้เจอกันห้านาที คิดถึงกันเหลือเกิน พ่อทำอะไร โอ้พ่อขอกล้วยพ่อขอหม่ำด้วยค่ะ น้องนางด้วย น้องแป๋วด้วย น้องแป๋วด้วย หนูขอกินด้วย ให้หนูด้วย ให้หนูด้วย โอ้ดูค่ะ ไม่มีใครยอมใครเลยนะคะ แต่ถ้าเรื่องกล้วยเนี่ย <laughs> เอ้ยจังแม่นเนาะดูค่ะ
เดี๋ยวเราโยกท่าน
นางไปชนคางพ่อยังไงล่ะลูก อืม กลับมาพื้นที่ของหนูดีกว่า นี่ ถูกใจเหลือเกินพี่เสาต้นนี้ทำไมจะถูกใจแท้นอพี่เสาต้นนี้นี่ทำไมจะถูกใจแท้นอดูค่ะพี่ๆ โอ้ยจังแม่นเนาะแล้วจมูกขาวว้ายลูกสาวลุงอ้วน <laughs> อ่ะออกกำลังกายยามเช้าแล้วกันค่ะพี่ๆอืมขึ้นรถกับลุงอ้วนเปล่าไปเปล่าไปเปล่าอยากไปเที่ยวเปล่าโอ้นางขอไปด้วยนะ นางอยากไปด้วย นางขึ้นรถตรงไหนดีลูก
ขึ้นตรงไหนลูก
นางขึ้นตรงไหนดีอ่ะ โอ้ถูก่อนถูก่อน ถูก่อนไปเที่ยวถูก่อน อ่ะถูก่อนแป๊บหนึ่งค่ะพี่ๆถูก่อนถูก่อน เออ โอ้ย ตัวขาวแล้วค่ะ อืมเอาอันพ่อดีกว่า โอเคค่ะ ขอบพระคุณทุกๆท่านเลยนะคะสำหรับการติดตามนะคะ ผิดพลาดประการใดอย่างไรก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะ เดี๋ยวเจอกันใน อี พี ต่อไปนะคะสำหรับเช้านี้สวัสดีค่ะ แฮปปี้ทุกท่านเลยนะคะ take care ค่ะ